สวัสดีครับทุกคน ได้อยู่เจ้า มา3ลำนะครับ จะเดินทางไป น่าจะไปที่ ดอยอ่างขางหรือว่าที่ไหนยังไม่มีจุดหมายที่ แน่ชัดนะครับเดี๋ยวคุยกันอีกทีเตรียมตัวเดินทางแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอฝางนะครับ ยังไม่ได้คุยกันเลยว่าจะไปไหน แวะ กินข้าวซอยไหนดีร้านไหนข้าวซอยปาริชาติ
คุณข้าวสวยแล้วคุณกลับแล้วครับ
ครับ ไปไหนครับ
ไปหาลูกของพี่กู
มาแววมาแวว
คุณหลายเลยครับ2-3 วันนะครับ
เจ้ายังไปของมันย่างมา2 ปีแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตเติมพลังก่อนนะครับไปไหนเดี๋ยวตามไป ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกัน ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ
เวียงแหงครับเวียงแหง
ทุกคนตอนนี้จะไปไหน สรุปมาครับไปไหนครับ
เวียงแหงครับ เวียงแหง
เวียงแหงก็เวียงแหงไม่ออกความคิดครับเตรียมตัวครับ อันนี้มี3ปี๊บนะครับ อันนี้มี2กล่อง อันนี้เอาเปรียบเขานะครับ เลยครับ ทริปนี้เรามาด้วยกัน3คันนะครับผมมุ่งหน้าออกจากบ้านผมที่อำเภอแม่สาย แล้วนัดเจอเพื่อนอีก2คันที่อำเภอแม่จัน ตามที่เราตกลงกันไว้นะครับเราจะเดินทางไปสู่ อำเภอเวียงแหงนะครับที่บ้านเปียงหลวง เราใช้เส้นทางฝาง อำเภอไชยปราการอำเภอเชียงดาวแล้วมุ่งหน้าสู่อำเภอเวียงแหง ถนนเส้นทางเชียงดาวนี่จะสวยมากนะครับ เป็นถนนที่คดโค้งไปตามเส้นทาง มองเห็นภูเขาอยู่ไกลๆ เป็นที่ประทับใจตื่นตายิ่งนัก รถค่อนข้างเยอะนะครับในวันนั้นเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่ นี่ก็ปั๊มน้ำมัน ตอนนี้อยู่ทางเข้าอำเภอเวียงแหงนะครับอีกกิโล
66 กิโล
66 กิโลการจราจรติดขัดมากวันนี้ การจราจรติดขัดมาก อ่ะมาเตรียมตัว ฮะ
464 ลบ
ตอนนี้ผมถึงประตูนะครับเส้นทางเดินทัพสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งจะเข้าสู่เขตเวียงแหงนะครับนี่ เวียงแหงเดี๋ยวนี้ ถนนหนทางสะดวกขึ้นนะครับเมื่อประมาณเกือบ30 ปีที่แล้วถนนเส้นนี้เป็นถนนลูกรังนะครับ ใช้เวลาเดินทางนานมาก วันนี้ได้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้กลับมาที่อำเภอเวียงแหง โอ้ถนนหนทางเปลี่ยนไปเยอะแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดูในตัวอำเภอว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนที่ผมเห็นเมื่อเกือบ30 ปีที่แล้วหรือเปล่าครับตรงนี้เป็นจุดพักรถนะครับพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หมวกกันน็อกหนีบปากไว้นะครับตอนนี้ พักรถแป๊บหนึ่งนะครับไม่ได้ทานน้ำกันเลยลงมากินชาคนละแก้วแล้วก็ ถ่ายภาพกันนิดหน่อยเก็บภาพ วิวสวยๆเดี๋ยวจะเดินทางต่อ คลิปนี้มันอาจจะไม่ประติดประต่อนิดนึงนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยเพราะว่า แทบจะไม่มีเวลาบันทึกภาพเลย อยู่บนหลังมอเตอร์ไซค์ตลอด อ้าวจะไปต่อแล้วนะครับ
นมเย็น สอบมง
เดินทางครับเดินทาง ลำนี้มาเต็มนะครับลำนี้ ขายขนมปังปี๊บครับ ลำนี้ ไม่เอาอะไรมาเลยนะครับหนีออกจากบ้าน ม่อนชมวิวดอยหลวง อันนี้เป็นห้องอย่างกง นี่โดน
ซากุระ นะ ไปจากชายชั้นภูเขา
จะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะครับ จะมีดอกพระยาเสือโคร่งเบ่งบาน สองข้างทางสีชมพู เต็มไปหมด เราออกจากจุดพักรถมาเป็นเวลาใกล้เที่ยง อากาศยังคงหนาวเย็นนะครับขับขี่ไปแบบสบายๆช่วงนี้รถไม่ค่อยเยอะแล้วแต่ทางจะเป็นทางสูงชันและคดเคี้ยว ผู้ขับขี่ผมคิดว่าต้องมีความชำนาญพอประมาณนะครับถ้าอย่างนั้นไปลำบากแน่นอน เริ่มเข้าสู่ตัวอำเภอเวียงแหงแล้วจากจุดพักรถที่เราพักรถ ถึงอำเภอเวียงแหงก็ระยะทางประมาณ20กว่ากิโลนะครับแต่ดูเหมือนไกลเหลือเกินเพราะว่าอยู่บน กลางภูเขาตลอดทาง เราคุยกันไว้ ตอนแรกว่าเราจะมาพัก รับประทานอาหารเที่ยงที่อำเภอเวียงแหง แต่ด้วยที่เวลาเรามีน้อยเราเลยตัดสินใจนะครับที่จะยิงยาวไม่จอดที่เวียงแหง ปลายทางของเราคือเราจะมุ่งหน้าสู่บ้านเปียงหลวง แล้วจะแวะรับประทานอาหารเที่ยงกันที่นั่นเลย
ที่นี่เปียงหลวงนะครับ
เพื่อเป็นการประหยัดเวลา
เห็นบอกว่าเมื่อกี้ผมอ่านป้ายบอกว่าไปบ้านหลักแต่งสุดชายแดนไทยพม่าอีก9 กิโลเมตร ไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยงกันเลย บ่ายโมงครึ่งแล้ว อีก9 กิโลเมตรนะครับถึงชายแดนไทยพม่า จอดได้ก็ว่า
ตอนนี้ถึงเปียงหลวงแล้วนะครับเป็นเวลาบ่ายโมงพอดี ก็จะแวะรับประทานอาหาร เที่ยงก็แล้วกันถือว่าเป็นข้าวเที่ยงของพวกผมนะครับยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยยกเว้นชาเมื่อกี้ไม่มีแรงแล้วพามาชิมข้าวซอยหนาก จีอย่างก็นี่ จีอย่างก็โดน ข้าวซอยอย่างก็เมื่อกี้ ข้าวซอยหนัก ข้าวซอยหนักข้าวซอยหนัก คือข้าวซอยเหนียวนะครับ โอ้โหต้องแปลภาษาเมืองเป็นภาษาเมืองอีก บางทีโอ้อร่อยมาก อันนี้ใส่เสื้อมาปั่นอาหารมัน นะ ใส่เสื้อ อร่อยดีฮะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยไปแล้วนะครับข้าวซอยหนากบ้านเปียงหลวงของคุณยายอะไรครับ
ไป
อ๋อคุณยายขาวเนาะ
เจ้า
ขาย ตัวนี้มันเป็นไง
ขาวขาวสมยง
นี่สาวสมยงร้านก๋วยเตี๋ยวเชียงตุงนะครับ ก็มาถึงสุดชายแดนแล้วเนาะ ไปพอกันเห็นหน่อย หลังจากพวกเราแวะเติมพลัง ที่ร้านคุณยายขาวร้านก๋วยเตี๋ยวเชียงตุงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจึงมุ่งหน้าสู่ชายแดนบ้านหลักแต่ง
อ้าวเขาจะไปวัดฟ้าเวียงอินกันก่อนเอาผมก็ตามนะครับเอาไงเอากัน
วัดฟ้าเวียงอิน เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยใหญ่นะครับดินแดนของวัดถูกแยกเป็นสองส่วน ซึ่งมีอยู่ในส่วนไทยและส่วนพม่า คร่อมอาณาเขตกัน ทำให้วัดนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดสองแผ่นดิน วันที่เราไปถึงก็บรรยากาศเงียบๆนะครับภายในตัววัด มีนักท่องเที่ยวมาอยู่แบบไม่ขาดสายเหมือนกัน ตัวอาคารของวัดตามเท่าที่ผมดูนะผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาคาร ก็ดูแล้วจะเป็นรูปทรงศิลปะประมาณว่า ไทยใหญ่หรือพม่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เข้ามากราบพระด้วยกันครับ ส ธุ หลังจากกราบพระเสร็จเราเห็นถนนอยู่ ข้างหลังวัดนะครับ เห็นคนขึ้นขึ้นลงลงกัน เราก็เลยตามไปตามทางนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจุดหมายไปที่ไหน
โอ้ดูวิวดิโดนจัดงามอ่ะ มาแล้วครับสุดชายแดนไทยพม่าตรงนี้นะครับ โอ้นี่เรามีวัดอยู่เหรอ ตอนนี้อยู่สุดชายแดนไทยพม่าแล้วนะครับ ข้างหน้าที่ท่านเห็นตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ ตรงนี้เป็นวัดของพม่าแล้วนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สุดเขตชายแดนไทย โบกมือหน่อยครับ คนนั้นไม่ค่อยมีแรงเลยครับคุณหมอครับ ต้อง คนนี้เขาไม่ค่อยมีแรงครับ
แล้วพูดคือ
พ่อมาหมดอะถามหมดอะถามน้องเปิดกัน
นู่นคือว้าแดงนะแดงๆเนาะดินแดงน่ะ
โอ้ อันนั้นคือประเทศของเขาแล้วแหละโอ้ นี่คือฐานว้าแดงอีกาโดน
สีแดงๆนั่นแหละ
นี่คือฐานว้าแดงนะครับฐานว้าแดง เหรอ
ถ้านี้ไปไทยถ้าเราไปไทยอย่างเอาหมุนอย่างอ่ะ
โอ้แสงงามขนาดตรงนี้
หลังจากเราบันทึกภาพและเก็บภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจึงมุ่งหน้ากลับสู่ เปียงหลวงเพื่อจะเตรียมตัวกลับบ้าน ตอนนี้ลงออกมาจากวัดฟ้าเวียงอินนะครับมาเจอพอดีสุดแดนสยามบ้านหลักแต่งนะครับ อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่นี่เดี๋ยวพาไปดู นี่ สุดเขตประเทศไทยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นเขาเขียนว่าด่านการค้าชายแดนบ้านหลักแต่งแต่เมื่อกี้ผมสอบถาม คุณยายที่ร้าน ข้าวซอยเชียงตุงก๋วยเตี๋ยวเชียงตุงอ่ะเขาบอกว่า ไม่มีการค้าขายไม่มีการข้ามไปมาระหว่างแดน หลายสิบปีแล้วก็ว่าได้นะครับข้ามจากตรงนี้ไปก็เป็นฝั่งพม่าแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นฐานทหารพม่าอยู่ข้างหลังนี่เพียบเลย
มาจากไหน มาจากไหน
อันนี้เป็นเพื่อนผมนะครับดูสังเกตชุดนะครับนี่พอดีเรา
มาจากไหน
อันนี้ครับแต่พม่าก็
ไม่ใช่ เราเป็นทหารมาถึงสุดทางแล้วไปไม่ได้แล้ว
สุดทางแล้วนะครับไป
ทางแล้วไปไม่ได้แล้วกลับบ้านไม่ได้แล้วทหารไทยปิดถนน
อันนี้ค่ะเราได้มาคนหนึ่ง
ทหารว้าแดง
คนนี้ครับดูเขาใส่เสื้อเขียวมาครับ แล้วเขาบอกว่าเขาหนาวมาก ใส่เสื้อสาชั้น
เดี๋ยวก่อน ฟังฟัง ฟังฟัง หูนี่ก็หมดไฟ
ไปขี้มานะครับ ขี้ตลอดทาง
และขี้
เดี๋ยวลงจากตรงนี้ก่อนนะครับ ไปที่อื่นต่อ โอ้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  เฮ้ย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  ข้ามรั้วนี่ไปเป็นฝั่งพม่าแล้วนะครับ นี่ โอ้ธงชาติไทยไม่มีใครมาเปลี่ยนเลย นี่นะครับเราอยู่ตรงนี้หลักแต่งหลักแต่ง จากหลักแต่งขึ้นไปเป็นเมืองทาเมืองปั่น น้ำจางดอยแหลมตองจีโอ้ อยู่ตรงนี้เองโอ้มันตรงข้ามบ้านเฮาแล้วนี่แม่สายนี่เมืองปั่นนี่ นะ มาพอได้กะ ถ้าซ้ายมือไปทางตะวันตกจากบ้านเฮาอ่ะ เมืองปั่นวะ ฮะ ขออนุญาตแต่งตัวนะครับเดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วเย็นละ ไม่รู้จะถึงบ้านกี่โมง หลังจากบันทึกภาพที่บ้านหลักแต่งแล้ว ตอนนี้ต้องรีบทำเวลาแล้ว เหลือระยะทางกลับบ้านอีกประมาณ300 กิโลเมตรบวกลบนะครับ ซึ่งถือว่าไกลมากบนทางเขาที่สูงชันและคดเคี้ยว
มันมีทางหน้าพุทธบาลเนาะคง มันมีทางซ้ายพุทธบาลไปพุทธก็ได้แล้วก็ตื้อละ ก็ ตอนนี้ผม ออกจาก บ้านหลักแต่งมาอยู่ ตรงนี้เมื่อกี้เปิด search ในแผนที่ผมไม่เห็นป้ายนะ search ใน Google Map บอกว่าตรงนี้คือวัดชื่อวัดมะกายอนถูกต้องไหมอนุรักษ์ ถูกต้องไหม ไม่รู้นะถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยเพราะว่า ผมต้องใช้เวลาเดินทางกลับบ้านผมอีกอย่างต่ำ4 ชั่วโมงตอนนี้เป็นเวลา3 โมงเย็นแล้วนะครับ 15 นาฬิกาประมาณ300 กิโลนะครับออกจากนี่ไปทางเขาทางดอยแล้วก็ทางคดโค้งนะครับ สูงชันคงไม่พูดอะไรมากแล้วไม่มีเวลาละเวลาหมดแล้วนะครับจะสรุปให้ฟังอีกทีนึง ครับเดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับออกจากเปียงหลวงมาเมื่อกี้ 15 นาฬิกานะครับ มาถึงที่นี่ใช้เวลาวิ่งประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งกับระยะทางประมาณ280 กิโล ออกบ้านตั้งแต่เช้านะครับทริปนี้แล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวด้วย ไม่ได้ทำการบ้านอะไรเลย คลิปนี้อาจจะไม่ประทับใจเท่าไหร่ผมก็ขออภัยด้วยออกบ้านตั้งแต่ 7 โมงเช้า กับระยะทางไปกับ561 กิโลเมตรนะครับ วิ่งอยู่บนเขาตลอดขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงไม่มีทางเรียบเลย ยอมรับว่าวันนี้เหนื่อยมากครับร่างกายก็ไม่ไหวครับช่วงนี้ไม่เต็มร้อยด้วยวิ่งไปใช้เวลาทั้งหมด12 ชั่วโมงครึ่งวันนี้ผมไม่ไหวจริงๆผมขออนุญาตเข้าบ้านเลยนะครับจะขออนุญาตปิดคลิปไว้แค่นี้เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้เหนื่อยจริงๆ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ